ชานยาบอกมาริชกาว่าเธอและริชีดูเข้ากันดีและเหมาะสมกันมากตอนแรกมาริชกาฟังก็มีความสุขแล้วก็ถามชายนาว่าริชีเต้นรำกับเธอเพื่อทำให้รัศมีหึงใช่ไหมชานยาบอกสิ่งนี้อาจจะช่วยแยกริชีกับรัศมีออกจากกันได้มาริชกาเห็นด้วยบอกริชีกำลังช่วยทำให้เธอทำแบบนั้นทางอ้อมแต่ว่าริชีและรัศมีหายตัวไปไหนตั้งแต่ตอนเต้นรำชานยาสงสัยว่าพวกเขาทั้งสองอาจจะอยู่ด้วยกันอายุธพบชาลูที่เดินวนไปมาที่ทางเดินชาลูถามว่าเขาหายไปไหนมาและเริ่มดุเขาอายุธแกล้งเธอบอกว่าเธอทำตัวเหมือนผู้หญิงทั่วไปเป็นครั้งแรกชาลูบอกเธออารมณ์เสียและจะไม่คุยกับเขาอายุธขอโทษอธิบายว่าเขาหายตัวไปเพราะเขากำลังตกแต่งห้องเก็บของให้พวกเขาแต่ต่อมาริชีขอให้เขาเตรียมห้องให้รัศมีดังนั้นจึงได้มอบห้องเก็บของที่ตกแต่งแล้วให้ริชีไปแทนชาลูบอกเขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและซาบซึ้งที่ริชีมาขอความช่วยเหลือจากเขาเพื่อรัศมีเธอชมอายุธว่าเธอนั้นภูมิใจในตัวเขากิรันได้ยินการสนทนาของพวกเขาทั้งหมดในห้องรัศมีคลายกอดริชีริชีสังเกตเห็นน้ำตาเธอถามว่าเธอโกรธเขาหรือเปล่ารัศมีบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดดังนั้นไม่จำเป็นต้องขอโทษริชีบอกเขาไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายเธอแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ารัศมีรับรองกับเขาว่าสถานการณ์ที่ดำเนินไปมันไม่ใช่ความผิดเขาริชีบอกการที่เธอไว้ใจเขาทำให้เขามีความสุขรัศมีขอโทษที่เมื่อก่อนไม่ไว้ใจเขาเมื่อก่อนเธอเสียใจที่ทำให้เขาเจ็บปวดเธอสารภาพทั้งน้ำตาว่าเธอได้ทำผิดไปริชีก็ปลอบว่ารัศมีของเขาไม่มีวันทำผิดรัศมีสัญญาว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยและคิดที่จะเปิดโปงคำโกหกของมาริชกาต่อหน้าทุกคนคิรันไปที่ห้องบอกมาริชกาให้หยุดฝันริชีได้ขอให้อายุตกแต่งห้องให้เขากับรัศมีตอนนี้พวกเขาอยู่ด้วยกันในห้องนั้นมาริชกาโกรธมากตัดสินใจที่จะทำลายช่วงเวลาของพวกเขาที่ในห้องนอนนีลามบอกดาดีและคนอื่นว่าเธอรู้สึกดีขึ้นแล้วมาริชกามาถึงโกหกว่ามีไฟไหม้ที่ห้องเก็บของทุกคนรีบไปที่นั่นด้วยความตื่นตระหนกคาริชมาโทรเรียกหน่วยดับเพลิงอายุชาลูสังเกตเห็นครอบครัวที่มุ่งไปจึงได้เดินตามพวกเขาครอบครัวเข้าไปในห้องเก็บของเห็นรัศมีและริชีอยู่ด้วยกันอัญจันแสดงความคิดเห็นว่าห้องนี้ประดับประดาตกแต่งมาริชกาคงเข้าใจผิดว่าเป็นไฟไหม้รัศมีแตะมือริชีไว้ไม่ปล่อยมือเขาที่กุมมือเธอมาริชกาเผชิญหน้ากับรัศมีถามว่ามาทำอะไรที่นี่กับริชีและมีเจตนาอะไร ริชชีชี้แจงว่ามีไฟไหม้พวกเขาสามารถควบคุมได้เขายังบอกอีกว่าจากนั้นอายุธเป็นคนที่ตกแต่งห้องนี้อายุธก็ยืนยันเรื่องนี้มาริชกาย้อนถามว่าแล้วไฟไหม้เกิดขึ้นที่ตรงไหนลักษมีตำหนิมาริชกาคาริชมาดุลักษมีที่พูดกับมาริชกาอย่างหยาบคายมาริชกาบอกเธอรู้ว่าทำไมลักษมีถึงพูดแบบนี้ออกมาลักษมีก็ย้อนกลับทันทีว่ามาริชกาคงจะคิดว่าไม่มีใครรู้อะไรเลยและมาริชกากำลังปกปิดความจริงจากทุกคนแต่ไม่ต้องเป็นกังวลเป็นเธอที่จะเปิดเผยทุกอย่างเองมาริชกาถึงกับตกใจ